มา iPhone 17 Pro ก็มาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่วงของปีที่ทำให้ตัวผมเองอะตื่นเต้นตลอดเลยนะ แป๊บๆผ่านไปปีหนึ่งรุ่นใหม่ก็ออกมาอีกแล้ว คือตอนที่ยังไม่ได้เปิดตัวก็แอบบอกกับตัวเองไว้ว่าลองแบบพักสักปีไหม คงไม่น่ามีอะไรใหม่มากมั้ง แต่นั่นแหละดันไปสะดุดกับดีไซน์ใหม่และสี silver เข้าจนได้ คือแบบสวยมากๆอะทุกคนให้ความรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปใช้บอดี้อลูมิเนียม clean ๆแบบนี้ที่เราไม่ได้เห็นกันมานานแล้วนะ ส่วนของในกล่องก็ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเดิม จะมีแค่ตัวสายชาร์จ ยู เอส บี-C รุ่นใหม่นะที่เป็นแบบสายถักแล้ว แล้วก็ยังคงมีที่ดึงซิมมาให้เหมือนเดิม เนื่องจากโซนบ้านเราเขาแบบว่าไม่ได้เอาโมเดลที่เป็นแบบ eSIM ล้วนเข้ามานะ ช่องใส่ซิมก็เลยจะยังมีอยู่เหมือนเดิมตรงข้างเครื่องตรงนี้ครับ โดยรวมดีไซน์ของปีนี้มีความน่าสนใจแปลกใหม่ดีนะครับ จะมีความตัดสีเป็นแบบ two-tone เงินขาว บอดี้โดยรอบก็จะเป็นกรอบอลูมิเนียมแบบชิ้นเดียวเลยนะ แต่ backplate ตรงนี้ยังต้องเป็นกระจกอยู่ ซึ่งถ้าจะเรียกให้ถูกมันคือ Ceramic Shield นั่นเอง เป็นกระจกฝ้าๆแปะแยกชิ้นมาเพื่อเราสามารถใช้แม่เหล็ก MagSafe ชาร์จไร้สายได้เหมือนเดิม แต่ให้ทุกคนลองนึกภาพเล่นๆถ้าตรงนี้มันเป็นแบบผิวอลูมิเนียมแบบทั้งหมดเลย คงให้ความรู้สึกเหมือนพวก iPad MacBook อยู่นะ คิดว่าน่าจะสวยมากๆเลยครับ ส่วนตรงปุ่มอย่าง Camera Control และ Action Button ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม ตรง Camera Bump ตรงนี้นะครับ รอบนี้ยกขอบขึ้นมาทั้งแผงเลย เหตุผลที่มันยกสูงและต้องกางออกมาจากเดิมเนี่ย ก็เพื่อเพิ่มพื้นที่ชิ้นส่วนการทำงานในเครื่องมาไว้บางส่วนตรงนี้ จะได้มีพื้นที่สำหรับแบตเตอรี่ที่มากขึ้น และก็ตัวระบายความร้อนที่เพิ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรกอย่าง Vapor Chamber นั่นเองครับ แต่ถ้าให้เปรียบเทียบดีไซน์โดยรวมแบบ Side by Side เลยกับ iPhone 16 Pro เดี๋ยวผมเอาให้ดู ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าความ clean ความมินิมอลต่างๆ สู้ตอนที่ยังเป็นบอดี้ไทเทเนียมไม่ได้เลยนะ ฝั่ง iPhone 16 Pro ก็จะมีความเรียบหรูกว่าอย่างเห็นได้ชัด มีบอดี้ที่บางกว่า แต่มันก็เข้าใจได้เพราะว่าความเป็นอลูมิเนียมอ่ะมันก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าจริงๆ แล้วมันก็ต้องหนาขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ของแบตเตอรี่ต่างๆ ซึ่งถ้าถามผมการที่มันเป็นโมเดล Pro แบบนี้ การมีดีไซน์ที่แบบมันดูเยอะขึ้น แต่แลกมาด้วยประสบการณ์การใช้งานที่ดีกว่า ผมก็แฮปปี้กับมันนะ เพราะพอเราใช้ไปสักพักแล้วอะสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้สนใจมันอยู่ดี ถูกไหม อ้อบวกกับปีนี้ Apple เขาก็ได้เปิดตัวเคสรุ่นใหม่อย่าง techwoven มาด้วยนะ ซึ่งผมก็ไปจัดสีดำมา เป็นเคสผ้าโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรุ่นอัปเกรดของเคส FlyWoven ที่เคยเปิดตัวไปเมื่อตอน iPhone สิบห้า นะ ตัวเนื้อผ้าจะมีความหนาขึ้น สัมผัสจะเป็นแบบสากๆ ดูพรีเมียมดี จับคู่กับ iPhone 17 Pro สี Silver ดูดิทุกคน มันโคตรสวยเลยนะ มีความคลาสสิกดี ดู clean ตาแบบขึ้นเยอะเลย ทีนี้ฟีเจอร์ต่างๆ มีอะไรมาใหม่บ้าง ผมก็จะเปรียบเทียบไปพร้อมๆกับ iPhone 17 รุ่นธรรมดากับ iPhone 16 Pro ด้วยเลยนะ จะได้เห็นความแตกต่างกันได้ง่ายขึ้น เผื่อใครที่แบบกำลังลังเลอยู่ว่าจะแบบเปลี่ยนดีไหม ไปรุ่นไหนดี ดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนครับ จุดแรก Ceramic Shield สอง ที่ทาง Apple เขาเคลมว่ากันรอยขีดข่วนเพิ่มขึ้น สาม เท่า มีเคลือบสารกันสะท้อนมาให้ด้วย ทำให้ใช้งานในที่ที่มีแสงรบกวนได้ง่ายขึ้น ซึ่ง iPhone 17 รุ่นธรรมดาได้มาเหมือนกันครับ แต่จะไม่มี Ceramic Shield ด้านหลังเหมือนกับรุ่น Pro นะ ส่วนของ iPhone 16 Pro ก็จะเป็น Ceramic Shield รุ่นแรก กันรอยขีดข่วนได้ดีเหมือนกัน แค่ไม่เท่าของ สิบเจ็ด Series นั่นเองครับ แต่ทั้งหมดที่ผมพูดไป สุดท้ายแล้วเราก็เอาโทรศัพท์ของเราไปติดฟิล์มกันรอยกันอยู่ดีใช่ไหม ชิปที่ใช้ภายในของรุ่น สิบเจ็ด และ สิบเจ็ด Pro จะใช้เป็น เอ สิบเก้า แล้วก็ เอ สิบเก้า Pro ส่วน iPhone 16 Pro จะใช้เป็น เอ สิบแปด Pro ครับ ในด้านของความแรงแน่นอนว่า เอ สิบเก้า Pro อ่ะกินขาดอยู่ละ Apple เขาเคลมไว้ว่าแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะ มีการประมวลผลด้วย เอ ไอ ที่ดีมากขึ้น และก็มาพร้อม network ชิปใหม่อย่าง เอ็น วัน ที่จะมี Wi-Fi เจ็ด Bluetooth หกจุดศูนย์ การใช้ AirDrop Hotspot ต่างๆ ก็ดีขึ้นตามมาด้วย ขนาดหน้าจอของทั้ง สาม รุ่นนี้จะมีขนาดที่ หกจุดสาม นิ้วเท่ากันหมด เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ Refresh Rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนกัน ซึ่งถ้ามองในแง่ความคุ้มค่าของราคาและสเปคแล้วอะ iPhone 17 รุ่นเริ่มต้นปีนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เพราะได้สเปคแทบจะเหมือนกับรุ่น Pro Gen ก่อนเลยนะ ใส่จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น จะต่างแค่เรื่องกล้องกับแบตเตอรี่นิดหน่อยเท่านั้นครับ ความสว่างสูงสุดของหน้าจอถูกอัปเกรดมาเป็น สามพัน nit ทั้งหมดแล้วในตัว สิบเจ็ด Series ในขณะที่ iPhone 16 Pro จะสุดที่ สองพัน nit ครับ ใครใช้กลางแจ้งบ่อยๆก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะ ตัวกล้องหลังในรุ่น iPhone 17 Pro ตอนนี้ก็เป็น Fusion Camera สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเท่ากันทั้ง สาม ตัวแล้ว ระยะซูมที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ แปด เอ็กซ์ แบบดิจิตอลเทียบเท่าก็ระยะ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย มิล ซึ่งจะแตกต่างกับ iPhone 16 Pro แค่จุดเดียวเลยก็คือระยะ tele คูณ ห้า ก็จะยังมีความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ ส่วนกล้องหลักก็คือเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเหมือนเดิม ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนที่ชอบใช้ระยะ tele บ่อยๆนะ ซูมได้ไกลขึ้นเยอะเลย ส่วนกล้องหลังของ iPhone 17 ก็ถูกอัปเกรดมาเป็น Fusion Camera สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทั้งกล้องหลักแล้วก็ Ultra Wide เหมือนกับรุ่น Pro แค่มีระยะซูมสุดที่คูณ สอง ด้วยความที่มันมีแค่ สอง เลนส์ครับ ต่อมาก็คือกล้องหน้าตัวใหม่ที่เรียกเสียงฮือฮาในวันเปิดตัวมากๆ ก็คือเขาได้มีการขยายขนาดเซ็นเซอร์จากเดิม สิบสอง ล้านพิกเซลไปเป็น สิบแปด ล้านพิกเซล และใส่กันสั่นมาให้แล้ว เป็นเซ็นเซอร์สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบ Center Stage ก็คือทำให้เราสามารถถ่ายภาพแนวนอนแบบที่ไม่ต้องพลิกกล้องได้แล้วนั่นเอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีสำหรับคนที่ชอบถ่าย vlog กล้องหน้ามากเลยนะ มาพร้อมกับการถ่ายวิดีโอแบบ Dual Camera ความละเอียดสูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ที่จะทำให้เราสามารถบันทึกภาพกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันได้ เอาจริงๆมันก็เป็นอะไรที่ เราเห็นในสมาร์ทโฟนค่ายอื่นมานานแล้วแหละ แต่ว่า Apple เพิ่งมีก็เย่ดีใจด้วยนะ แต่จุดสังเกตก็คือมันก็จะมาเป็น footage เดียวแบบนั้นเลย ไม่สามารถนำเอามาแยกใช้หน้าหลังหรือ reframe ใหม่ได้ ก็ต้องรอดูในซอฟต์แวร์เวอร์ชันถัดไปในอนาคตนะครับ ซึ่งฟีเจอร์กล้องหน้าใหม่นี้ก็จะมีแค่ใน iPhone 17 Series เท่านั้น iPhone 16 Pro ก็จะแพ้ในจุดนี้ไปตามระเบียบครับ ในด้านการถ่ายวิดีโอของรุ่น สิบหก Pro และ สิบเจ็ด Pro ยังคงบันทึกได้สูงสุดที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเหมือนเดิม แต่สำหรับในงานวิดีโอที่มันแบบ professional มากขึ้นในรุ่น สิบเจ็ด Pro ก็จะได้เปรียบกว่า เพราะสามารถบันทึกไฟล์แบบ ProRes RAW แล้วก็ Open Gate ที่เป็นการถ่ายวิดีโอแบบเต็มเซ็นเซอร์ได้แล้วนะครับ เชื่อว่าสายวิดีโอที่ใช้งานจริงจังหลายๆคนคงไป สิบเจ็ด Pro กันอย่างไม่คิดแน่นอน แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Apple Log สอง อีก จากที่ได้ทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าโตไฟล์เกรดสีได้ง่ายขึ้น เก็บไฮไลท์ดีขึ้น ผมลองเอามาใช้ผสมกับ footage จาก Sony เอ เอ็กซ์ สาม ก็เรียกได้ว่าใช้ด้วยกันได้แบบไม่เขินเลยแหละครับ ส่วนใน iPhone 17 รุ่นเริ่มต้นก็ยังคงบันทึกได้สูงสุดที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ได้ support การบันทึกแบบ Apple Log เหมือนกับรุ่น Pro ครับ ในด้านของแบตเตอรี่ของทั้ง สาม รุ่นนี้ iPhone 16 Pro สามารถเล่นวิดีโอได้นานสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง iPhone 17 สามสิบ ชั่วโมง และ iPhone 17 Pro สามสิบเอ็ด ชั่วโมงครับ ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขก็จะเห็นได้ว่า สิบหก Pro มา สิบเจ็ด Pro เนี่ยก็มีแบตที่นานขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้า สิบเจ็ด Pro กับ สิบเจ็ด รุ่นเริ่มต้นแล้วมันก็ดูใกล้เคียงกันมากเลยนะทุกคน ก็เลยเกิดการตั้งคำถามว่านี่นายขยายพื้นที่ในเครื่องให้แบตมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้นานไปกว่ารุ่นเริ่มต้นของนายเท่าไหร่เลยนะ เหมือนจะเป็นการผลักดันยอดขายให้รุ่นเริ่มต้นขายได้เยอะหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะ ทีนี้มาถึงข้อสรุปโดยรวมจากความเห็นส่วนตัวของผมนะว่าตัวไหนน่าสนใจที่สุด ถ้า goal ของคุณคือการใช้งานทั่วไปหรือใช้รุ่นธรรมดามาตลอด และแค่อยากได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ทั้งสเปคเทียบเท่ารุ่น Pro กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านทั้ง สอง ตัว ได้กล้องหน้า Center Stage สิบแปด ล้านพิกเซล ราคาเริ่มต้นของ สองร้อยห้าสิบหก กิก สองหมื่น ปลายๆ แบตดีขึ้นเนี่ย ยังไง iPhone 17 รุ่นเริ่มต้นก็เป็น choice ที่ดีที่สุดครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบใช้ระยะ tele ชอบถ่ายซูมไกลบ่อยๆ มีการใช้ฟีเจอร์อย่างการบันทึกวิดีโอระดับ ProRes หรือ Apple Log บ่อย ซึ่งต้องมั่นใจนะว่าใช้บ่อยจริง และยังรักความเครื่องบางน้ำหนักเบาและดีไซน์ที่ดูเรียบหรูอยู่ ยังไงผมก็เชียร์ให้ไป iPhone 16 Pro อยู่ดี หรือถ้าเกิดใครใช้อยู่ผมก็มองว่ามันแบบไม่จำเป็นต้องอัพเลยนะ เพราะว่าสเปคเดิมๆของ สิบหก Pro เนี่ยเทียบกับการทำคอนเทนต์ลงทั่วไปก็ถือว่ายัง top tier ถ่ายสวยเหมือนกัน ถ้าตัดเรื่องกล้องหน้าตัวใหม่กับเซ็นเซอร์ tele สี่สิบแปด ล้านออกไปที่เหลือผมว่ามันก็เหมือนเดิมหมดนะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เปลี่ยนปีต่อปีอยู่แล้ว แล้วมีกำลังทรัพย์เหลือๆอยากได้เทคโนโลยีใหม่ที่แบบ performance แรงขึ้น สามารถซูมได้ชัดและไกลมากขึ้น หรือว่าเป็นคนที่ทำงานสายวิดีโอแบบ professional ที่มีการถ่ายแบบ ProRes RAW Apple Log สอง เพื่อไปเกรดสีทีหลัง และใช้กล้องหน้าในการถ่ายคอนเทนต์บ่อยๆอยากได้แบตอึดขึ้น ระบายความร้อนได้ดีขึ้น ก็แนะนำให้ไป สิบเจ็ด Pro แล้วก็ Pro Max ได้เลยครับเพราะในด้านของสัมผัสบอดี้อลูก็ดีขึ้นจริง ไม่ลื่นมือเหมือนตอนไทเทเนียม แต่ก็ตามมาด้วยน้ำหนักที่แบบหนักขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกมากขนาดนั้นครับ อ๋อ แล้วก็ข้อสังเกตที่เรียกได้ว่าต้องแอบกังวลนิดนึงของ iPhone 17 Series ก็คือด้วยความที่มันเป็นอลูมิเนียมทำสีอย่างพวกสีแบบ Cosmic Orange แล้วก็ Midnight Blue เนี่ย มันจะเกิดรอยและสีลอกได้ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าใครเผลอทำตกขึ้นมาผมบอกเลยว่ามีบุบแน่นอนด้วยความที่มันเป็นอลูมิเนียม แนะนำให้หาเคสหาฟิล์มดีๆเตรียมพร้อมไว้ก่อนซื้อได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผมพูดตรงไหนผิดไปหรือว่าตกหล่นตรงไหนก็มาพูดแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมก็คิดว่าจะทำรีวิวกล้องของ iPhone 17 Pro ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอแบบเชิงลึกออกมาด้วย ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ และยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับ